กดเป็นนะรีโมทอะไหนกดทีวีเลื่อนช่องให้พ่อดิ ไหนกดดิเลื่อนช่องนะ ไปเลย เออเลื่อนช่องนั่นไหนอะกดตั้งแก่ เออกดแบบเมื่อกี้เลื่อนช่องให้หน่อยทีวีอะ เออเลื่อนให้หน่อยที่ทีวีนะ เอ้ากดให้หน่อยเร็ว เออเฮ้ย กดให้หน่อย เออ <laughs> กดให้หน่อยทีวีอะนะทีวีอะ ไหน พ่อขอ ขอ กดเลย เออขอ เออ เออ เออมาแอร์อะไรพ่ออะ ขอ เออ มันจะพูดว่าอะไรวะ พูดได้มันพูดแล้วเนี่ยเออ อะไรว่าอะไร อ๋อทีวีมันไม่ไปอะไรกดดิหนูกดดิ ไหนได้กดดิ กดได้ กดเลื่อนช่องมา เนี่ยกดเนี้ยเลื่อนช่องมาเร็ว เออเลื่อนนี้ เออ เลื่อนดิ เออ โอ้ ใครมาวะ เออ ไหนเลื่อนช่องให้พ่อนะ ไปสิ เออเออ จะคุยอะไร เออทำไม ดูมันอะไรวะ บอกว่าเลื่อนช่องให้หน่อยเนี่ย เลื่อนนู้นอะ ทีวีอะเออไป รู้เลยนะเอ้า รู้เลยนะเมื่อกี้มันกดกดแล้วมันมองทีวีนะ เออ เออเอานั่นแหละกดหน่อยกดหน่อยเห็นพ่อกดไงลองดูดิกดดิ ดูดิ ไม่เอา